ได้แต่ว่าธงราชามันต้องรอเวลไง
A robot mouse is on site.
มันไม่ใช่ของที่แบบว่าเราบอกว่าจะทำก็ทำได้อะนึกออกใช่ไหมธงราชามันไม่ได้ดีขนาดนั้น สวย <laughs> เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย มันมีวิธีเดินผ่านโดยไม่เสียเกาะแต่ผมทำไม่ได้อะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมเล่นตัวใหม่อยู่แล้วครับตัวใหม่เอายังไงผมก็เล่น
Here, kitty, kitty.
นี่ไงนี่ไง สวยโอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย8 7 6 5 4 3มาได้มาได้ สวยเรียบร้อยเฮ้ยลืมสวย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  เฮ้ยไอเชี่ยชกดับจรวดได้ โอ้ไม่กอดจริง
A mouse has been rescued. A mouse has been eliminated.
จริง จริงเลยบินแทนไง สวยสวยสวย
They pushed through.
เกมไวครับเกมนี้เกมไว สวัสดีคุณบูมนะครับเดี๋ยวจบเกมนี้ไปเล่นหนูดีกว่าไม่คิดว่าจะเล่นแมวได้ตั้งใจกดแมวมาขู่เกมหนึ่งแบบมันกดไม่ได้นะเอ้าใช่แม่งได้เฉย <laughs> พี่ก็ถึงกับฮะ what the fuck <laughs>
A mouse has been rescued.
ทำไมวะเอ้ยอ้าวโอ้ บุญมีแต่กำบังจริงๆเพื่อนเอ้ย <laughs> โอ้สงสารเจอรี่อ่ะโอ้ my god สวยเปียวสวย ชุด เสียใจด้วยนะ <laughs> จังหวะกิ้งใช้ดีๆมันจะเป็นอะไรที่ดีมากครับ ฟิวโดน โอเค ถ้าเราวางแบบนี้เราจะสามารถใช้คันเบ็ดตรงนี้ได้ทุกคนดูนะ สามประสานเห็นไหม นี่คอมโบสามประสาน การสำคัญของนิบเบิลคือเราต้องรู้ว่าต้องวางเบ็ดยังไงให้มันได้ผลดีมากที่สุดครับ เอ้าแอร์มาทำไมเนี่ยมึงมาทำไมเนี่ยอาร์ตโอ้ my god กูเหลือเชื่อ
A wedge of cheese has been pushed through.
สวยนั่นแหละดึงแมวไปดีหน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 ีเยี่ยมเลยอาร์ตมึงมาทำไมเนี่ยกูถามแค่นี้มึงมาทำไมวะฮะอาร์ตมาทำไมเนี่ยฮะลำบากกูแล้วเนี่ยรู้ไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ my god มาอยู่ตรงนี้ก่อนเลย ไอ้ยังล้มหมดเลยไอ้ฟิวก็ล้มไอ้ฟิวมันโดนอะไรล้มมะเนี่ย อาร์ตความหวังเลยมึงอะมึงคือความหวังอาร์ตน้ำแข็งแม่นๆอาร์ตน้ำแข็งแม่นๆ เปิดตู้เย็นตู้เย็น มึงไม่เปิดอะไรโอ้ยไอ้ฟิวมันโดนอะไร ฟิว ฟิวมันดวงดีจังวะ ออกออก ไม่เข้าใจเลย
A mouse has been tied to a rocket. A mouse has been rescued.
มึงใส่ช่วยฉันด้วยมาปะเนี่ยอาถามจริง
A mouse has been caught.
ชิวๆเนียนๆ
A mouse has been caught.
กูเหลือเชื่อ เอา passive ก่อน passive สำคัญมากครับ passive หนึ่งสำคัญมาก อาจจะไม่ สำคัญถึงขั้นต้องอัพก่อนแต่ว่า
A wedge of cheese has been pushed through.
มันก็เป็น skill ที่ต้องมีอ่ะ กูเหลือเชื่อ มึงกล้ากูเถอะพีทไอ้ยถ้ากูจะโชคดีขนาดนี้นะดีมากอาร์ตมึงโยนแม่นมากโอ้พี่ขอรับโอ้พี่ประทับใจมากๆอ่ะเพราะว่าหมดโคนมันมา4วันใน2อาทิตย์ไงอาทิตย์ละ2วัน เหลือ3หรือ4ผมจำไม่ได้แต่ประมาณนี้แหละ มุมนี้เป็นมุมที่แมวเล่นยากทุกคนจำจุดจุกนี้ไว้ใช้แบบแมวมาปั๊บแล้วก็ ซ้อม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 อันนี้ซ้อมเมื่อกี้ซ้อมเมื่อกี้ซ้อม ซ้อมเสมือนเลย นี่ได้ถือว่าได้กูเหลือเชื่อมาก อะไรของมึงเนี่ย หาเอ้ยเจอกันด้านซ้ายคุณคิดดาดฟ้า แมวตรงนั้นเหรอ ชัดเลยชัดเลยชัดเลยชัดมากมาก ชัดมากมากพี่รออยู่ใช่เหรอฟิวใช่ใช่แหละ
Bye, have a great time.
สวยไปเลย อาร์ต โอ้ยอาร์ตนี่พี่โยนให้ดูพี่โยนให้ดูแป๊บนึงฟิว สุดยอดมากฟิวโอ้แม่งไม่ต่างไออาร์ตเลยไออาร์ตจูเนียร์ <laughs> ดีได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไออาร์ตมันกดดันดีว่ะโอ้สุดยอดมากอาร์ต ถ้าโดนปลาเค็มก็จบแล้วล่ะอาร์ตมึงบ้าปะเนี่ย นี่ดูของคิดนะนี่ดูของคุณคิดนี่ของจริง
Welcome to TomAndJerryChase.
เรา เล่นตัวที่คู่ควรกับเราดีกว่าฮะอย่าไป เล่น
The cat is on site.
ไอตัวที่มันเล่นยากเวอร์ๆนั่นเลย <laughs> โอ้ my god <laughs> หนีเลยหนีเลยเรารีบหนีเลยเรารีบหนีเลยตอนนี้ โอเคผมรอดละผมรอดละอ๋อนี่มาไม่ทันมาจบละโอเคสวยสวย ออกซ้ายรอดละ โอ้โหส่องแบบนี้ ส่องกันอย่างนี้ ส่องกันอย่างนี้ ยา อ๋อนี่โอ้มันโยนเผื่ออนาคตไว้แล้วอ่ะโอ้ my god พิศาจไง แต่ขอพิศาจ สวย
A mouse has been caught.
เอ้ ย โอ้กล่องโชคโอ้ my goodness
A mouse has been tied to a
ยา เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนโอ้คอคูเลเต็ดคอคูเลเต็ด <laughs> คอคู เลเต็ด
A mouse has been rescued.
สว ยโอ้ชิบหายตายอยู่ดี ขอบใจมากมากนะ ช่วยกูเดี๋ยวดิ ไออาร์ตมึงอะไรเนี่ยมึงชกอะไรเนี่ยมึงเลงไหมเนี่ยถามจริงมึงเลงไหมเนี่ยมึงเลงไหมเนี่ย
A mouse has been caught.
โอ้ my god ทุกคน นี่ไงนี่ไงสเต็ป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  FallDy แล้วอ่ะจริงๆ โอเคเล่นเลยคุณคิดเอ้ยคุณคิดใช่คุณคิดเซตเลย ชิบหายแล้วคุณอยากโดนชาร์จโจมตีแตกแน่นอนดูทรงละ 100% ย้อยเอ้ยทำไมออนนี่มันอยู่ตรงนี้วะกล่องพิเศษช่วยข้าด้วยโอ้ขอบใจมากมาก <laughs> คุณเหลือเชื่อ
A mouse has been caught.
เย้ยอาร์ตสุดยอดมากพี่ประทับใจมากอ้าวชิบหายละ
A mouse has been caught.
ไอ้ผมรอตะขออยู่ตะขอตะขอว่าไงตะ ขอตะขอตะขอ
A mouse has been tied.
ตะขอสีขาวขาว <laughs> สวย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 โอ้อันนี้มันรู้ว่ะนี่มันรู้นี่มันตีมันมีสัตยาวะเมื่อกี้โอ้โหมันตีแม่นมากเลย โอ้โหจรวด2อันยังไงแฮกมา พระเจ้าช่างน่ากลัว โอเคบ๊ายบายเจอกัน
A wedge of cheese has been pushed through.
คุณเหลือเชื่อมากมากใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ